ครับ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi สัญจร Channel ครับ มื้อนี้ Naihoi สัญจรมาที่บ้านละท่ายตำบลละท่าย อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้ พามาเบิ่งงัวแม่ท้องครับผม ท้องตัวหนึ่งครับท้องแก่แล้วครับผมแล้วก็เป็นงัว แม่แยกลูกเพิ่งผสมครับพี่น้องเหมือนเดิมครับก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัว ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi สัญจรทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดของงัวกันเลยครับ ครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับผมสวัสดีครับ
คุณพ่อเอฟเนาะครับเนาะ
ครับครับ
โอเคบัตรละท้ายเนาะครับเนาะ
ครับผม
คุณพ่อวันนี้มี2ตัวเนาะครับเนาะ
มีสองโตวครับ เป็นงัวทองงัวลูกไอ้ลูกกระทบ
แล้วก็เป็นงัวแม่แยกลูกมาผสมแล้วเนาะพ่อต้นบุญเนาะ
ตัวนั้นผสมแล้วครับ
เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดตัวแรกก่อนครับ คุณพ่อตัวนี้เพิ่นท้องจักเดือนแล้วครับคุณพ่อ
ท้อง7 เดือนครับ
7 เดือนแล้วเนาะ
ครับผม
เป็นงัวแม่ลูกกระทบครับสูงสูงเงี้ยวๆพี่น้อง นี่ครับผม ท้อง7 เดือนเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับท้อง7 เดือนครับ
โอเค ตัวนี้เพิ่นผสมพ่อใดไว้ครับคุณพ่อ
ผสมปีศาจแดงครับ
ผสมเจ้าปีศาจแดง PZ130ครับพี่น้อง ท้องได้7 เดือนแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวท้องแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับประกันเรียบร้อย
ประกันท้องประกันตำหนิไอ้เนาะครับเนาะ
ประกันทองประกันตำหนิ
มีใบมีหลอดด้วยเนาะพ่อเนาะ
นี่ครับครบ
ใบหลอดก็มีท้องได้7 เดือนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม ท้ายนี่สูงเท่าไหร่คุณพ่อ
สูง150ครับ
ท้าย150เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง รอบๆอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง นี่ครับผม งัวแม่ครับท้อง7 เดือนแล้วพี่น้องนี่ครับท้าย150ครับ จับได้ใบได้บ่คุณพ่อ
ครับได้บายได้ครับ
เดี๋ยว
เรื่อง
พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ เบิ่งกกหางเพิ่นครับ ใหญ่ครับพี่น้องกกหางใหญ่เครื่องดำครับ อ้าวนี่หางเป็นปุ่มครับ ปุ่มหนาๆเลยพี่น้องเกือบตกพื้นครับ แข้งขาใหญ่ครับ เบิ่งในส่วนน้ำรางกับนมเพิ่นพี่น้องนี่น้ำรางก็สวยครับพี่น้องมาจากราวนมครับ ลามมาถึงตั้งข้อครับพี่น้อง นมซีปกติครับ โอเค นี่ครับผมเมืองหนอกเด้อพี่น้องเด้อ
ฮัลโหล
นี่ครับผม
จ้าจ้าเดี๋ยวยึดไปรับ รออยู่หน้าโรงเรียนนั่นแหละ
ถ่ายหนาๆเลยครับพี่น้อง โอเค พ่อตัวนี้เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับ
ตัวนี้ลูกสองในท้องครับ
ลูกตัวที่สองในท้องเด้อพี่น้องเป็นงัวโบดครบเครื่องครับโบดจัดๆเลยครับพี่น้อง
ยึดไปครับไปก่อนนะ กุญแจรถอยู่แค่
นี่ครับผม นี่ครับ
หยุดหยุดนิ่ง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 
ลำตัวยาวครับพี่น้องท้ายใหญ่โค้งสร้างใหญ่ครับ นี่เป็นตัวแรกของคอกพ่อเอฟเพิ่นครับผม นี่ครับผมเบิ่งอีกมุมหนึ่งเด้อพี่น้องสูงเกือบซ้ำคนครับถ่าย ตัวนี้เปิดหน้าคอกไว้หลายปานใดคุณพ่อ
พ่อเปิดด้วย85ต่อรองได้ครับ
85,000 บาทครับพี่น้อง ราคาหน้าคอกต่อรองได้คือเก่าเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
80,000กับอีก 5,000 บาทครับเดี๋ยวเบิ่งด้านหน้าไปเด้อพี่น้อง เบิ่งแข้งหน้าแข้งหลังครับพี่น้องโบดจัดแห้งพี่น้อง งัวนี่นำเลี้ยงถึงครับถ่ายใหญ่กกหางใหญ่ นี่ครับยางโซ่แล้วพี่น้อง 80,000กับ 5,000 บาทครับพี่น้อง รายละเอียดเดี๋ยวผมแจ้งอีกเทื่อนึงครับผสมพอปีศาจแดงครับพี่น้อง ได้7 เดือนครับมีใบมีหลอดประกันทองประกันตำหนิครับตัวนี้ ท้าย150บวกครับพี่น้องโบดจัดจัดโบดครบเครื่อง มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ
อยู่หน้าโรงเรียน อยู่หน้าประตูโรงเรียน
ลูกตัวที่สองน้ำทองครับพี่น้องนี่ครับผมนี่เป็นตัวแรกของคอกพ่อเอฟครับ งัวโบดครบเครื่องโบดจัดจัดแข้งขาใหญ่ครับ เอาไปเลี้ยงอีก2 เดือนครับพี่น้องได้กินน่องครับผมนี่ครับผมเป็นตัวแรกของคอกเพิ่นครับ
2 เดือนก็ได้กินน้อง
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งตัวที่สองของคอกเพิ่นครับพี่น้อง ผู้ใดมักตัวแรกก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับพี่น้องนี่ครับตัวนี้แหละครับผม นี่คอกพ่อเอฟเพิ่นครับ พี่น้องครับผมตัวที่สองครับของคอกพ่อเอฟเพิ่นครับผม นี่แหละครับผมเป็นแม่นี่ครับสูงๆใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆกันเด้อครับเด้อนี่ สูงยาวใหญ่ครับพี่น้อง เป็นงัวลูกกระทบอีกตัวหนึ่งของคอกเพิ่นครับ ที่นำเขามาครับ โอเค คุณพ่อตัวนี้รายละเอียดเป็นจังไดครับ
ตัวนี้เป็นงัวแยกลูกครับ
เป็นแม่แยกลูกเนาะครับเนาะ
เพิ่งผสมได้ วันที่10
ผสมวันที่10ที่ผ่านมาเนาะครับพ่อเนาะผสมได้5
ครับ
มื้อครับพี่น้อง ผสมพ่อใดไว้ครับคุณพ่อ
CY ครับ
ใส่พอ CY096 ครับผม นี่ครับโบดจัดจัดโบดครบเครื่องอีกตัวหนึ่งของคอกเพิ่นครับเป็นงัวฮินดูบราซิลครับพี่น้อง ลูกกระทบครับฮินดูบราซิล นี่ครับผมถ่ายเท่าไหร่คุณพ่อ
155
ถ่าย155เซนติเมตรเนาะ นี่ครับผมเบิ่งหน้าตาเด้อพี่น้อง นี่เบิ่งหน้าตาเบิ่งหูจะยาวกว่าปากน้อยนึงครับผมผู้ใดหัวหางัวสไตล์นี่ครับผมนี่ครับผม แข้งขานี่ดำ โบดครบเครื่องโบดจัดๆครับนี่ครับน้ำลางเพิ่นน้ำไตเพิ่นสวยงามนมสีปกติครับ นี่เบิ่งในส่วนของหางเด้อพี่น้องเด้อไปจะมีหลุดน้อยหนึ่งครับ
หางเพิ่นนอนขี้ตม
นอนกี่ตมเนาะพอเนาะ
นอนขี่เจ้าของแล้วมันเป็นก้อนจับกัน
นี่ เบิ่งความสูงครับสูงเกือบซ้ำคนพี่น้อง เครื่องดำครับพี่น้อง นี่กกหางกันใหญ่ครับ ถ่ายใหญ่ๆหนาๆครับ พอตัวนี้เพิ่นมีลูกแล้วจักโตครับ
ตัวเดียวครับมีลูกตัวหนึ่งตัว
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
สองกำลังผสมนี่
ตัวสองกำลังผสมเนี่ยครับเนาะผสม CY096 เนาะครับ
ครับ
ผสมอยู่คอกพ่อเองเลยเด้อนะครับเนาะ
ครับครับสมอยู่ดีเลย
ผสมอยู่กับเพิ่นเองเลย ผสมได้หามือครับพี่น้องรอพันรอบ งัวนี่เป็นอันนี้มาก่อนบ่พอ
ครับเป็นมาก่อนหายเหลือเรียบร้อย
หายเรียบร้อยแล้วครับรอแผลเศร้าเด้อพี่น้องเด้อขาลงแล้วแห้งหมดแล้วครับพี่น้อง
แข่งเบิดแล้ว
รอแผลเศร้าครับเป็น lumpy skin มากครับพี่น้อง แจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบก่อนครับเพื่อเขามาเบิ่งงัวจะได้บ่ได้มีปัญหากันครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกครับพี่น้องท้าย155บวกครับ ได้ลูกแล้ว
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งครับพี่น้องพอเป็นว่า ตอนนี้ผสมเจ้า CY096 ได้5มือครับ ใบหลอดครบครับล่อผ่านรอบครับ ตัวที่สองของคอกพ่อเอฟเพิ่นครับผมตัวนี้คุณพ่อเปิดนาคอกไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้77ครับ
70,000 กับ 7,000 บาทครับพี่น้อง 77,000 บาทครับหนาคอกต่อรองได้คือเก่าเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งแข้งขาเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวแข้งขาใหญ่ครับสไตล์ ลูกกระทบครับแข้งขาใหญ่โค้งสร้างใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ สไตล์งัวลูกกระทบแหละครับพี่น้องผู้ใดที่มักใน งัวลูกกระทบครับเพิ่นมี2ตัวครับมื้อนี้ ตัวแรกก็ได้แจ้งรายละเอียดพี่น้องไปแล้วครับผมตัวนี้เป็นตัวที่2ครับ
2,000 3 เดือนจะเปิดไหม
<laughs> เพิ่นว่าถ้าเกิดผ่าน3 เดือนได้ตรวจท้องแล้วสิเปิดอีกราคาใหม่เด้อพี่น้องเด้อราคานี้เอาไปรุ่นเอาพี่น้องนี่ครับผมเบิ่งยืนสูงๆนอกตั้งๆครับพี่น้องนี่
หนอกใหญ่หนอกงาม
นอกใหญ่นอกงามจับใบได้บ่พอ
ได้ครับได้
นี่ใบได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่เอา นี่เบิ่งตั้งข้อเพิ่นโอ้ อ้าวอีกครั้งครับเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดครับนี่เป็นตัวที่2ของคอกพ่อเอฟเพิ่นนะครับเด้อเป็นแม่แยกลูกครับได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้อง ท้าย155บวกครับตอนนี้สถานะ ผสม CY096 ได้5มือครับพี่น้อง นี่ครับผมใบหลอดกบด้วยพี่น้องเด้อ เปิดหน้าคอกครับพี่น้องตัวนี้ 77,000 บาทครับ มักกะต่อรองได้ครับ หรือว่าจะมาเบิ่งตัวจริงได้ที่บ้านละท่ายตำบลละท่ายอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษครับ คุณพ่อเพิ่นยินดีต้อนรับครับ คุณพ่อผมขอรายละเอียดการติดต่อนะครับ เบอร์โทร
เบอร์โทร 085
085 ครับ
2011
2011
582 ครับ
582นะครับเนาะ
ครับผม
พ่อเอฟครับผม ผู้ใดมากะมาเบิ่งตัวจริงได้เนาะพ่อเนาะ
มาเบิ่งตัวจริงได้ครับ
นี่ครับผมไปแล้วครับ
ตัวจริงสวย ตัวจริงงาม
ประกันตำหนิให้เนาะครับตัวนี้เนาะบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
ประกันตำหนิ ครับผม
ไปแล้วครับ เหมือนเดิมครับฝากถึงพี่น้องชาววัวทุกท่านครับ ผู้ใดจะให้ Naihoi สัญจรไปถ่ายทำวัวในคอกเจ้าของ หรือว่าจะไปโปรโมทคอกโปรโมทฟาร์ม ติดต่อเขามาได้ครับ 0874498331 หรือว่าติดต่อมาที่ Facebook Naihoi สัญจรครับ ไปดิฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ